สภาพของ โรงเรียน ท่านหัวหน้าส่วนราชการ
จอสิเดอร์หมู่ 4ครับ
ของ กระทรวงทบวงกรมต่างๆจอทีเดอร์ที่รักทุกท่านครับ เรือ มาขึ้นเรือที่ ปีนะครับที่จะได้รับเงินกองทุน
ไม่หนาวเลย
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก็น้องตะกันแล้วกันเนาะ
ได้รับออกไปรีบออกไปครับรีบออกไป
พุทธา
ครับต่อไปเป็นการมอบยาสามัญประจำบ้านนะครับ